สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม Dress to Impress The MISS Nightmare by Ultraloween สอง วันนี้พวกเราสองคนจะมีกรรมการออนไลน์ให้สามท่านนะครับ พบกับ Tiktok ช่องจูลีน เป็นผู้เจ้าของฟาร์มดาว น้องเมโครี่ เป็นผู้เจ้าของฟาร์มดาว เช่นกัน และเวลมาเป็นผู้เจ้าของอ่านข่าว Roblox ครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเสนอทีม ผี Maximalist หรือ Minimalist ครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมวิดีโอประกวดก่อนได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ รอบต่อไปเราจะมาเข้าประกวดบนเวที เดี๋ยวกรรมการจะพร้อมกันโหวตนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
อืมถ้าเป็นหมายเลขหนึ่งอ่ะ อันนี้รู้สึกว่าชอบพวกอ c เซสซอรี่ที่แบบ เอามาใส่มานะแต่ว่าเหมือนชุดน่าจะยังได้อีกนิดนึงอ่ะ ชุดเหมือนจะเรียบๆไปหน่อย แต่ว่าพวก การแต่งอ c เซสซอรี่อะไรสวยดีแล้วก็หมายเลขสองนี่อันนี้อันนี้ดีเลย แต่ว่าเหมือนสีของชุดมันจะยังแบบว่าโทนเดียวกันไปหน่อยอะแบบว่ามันดูดูแบบว่าอ่า กลืนๆกันไปหน่อย แล้วก็หมายเลขสามตอนแรกจะให้สักประมาณแปดหรือเก้าคะแนนแต่ว่าพอมาดูดีๆน่าจะเป็นเกี่ยวกับซาตานหรือเปล่าหรือที่เป็น Angel อะไรอย่างงี้ก็เข้ากับฮาโลวีนดีแล้วก็ดู accessory มันมันเยอะดีอะมันใหญ่ดีก็รู้สึกว่าหมายเลขสี่ก็ทำมาสวยนะแอบเหมือนว่าถ้ามีพวกอ่าอุปกรณ์เสริมหรืออะไรงี้น่าจะสวยมากขึ้นแต่ว่าชอบชอบการแต่งหน้าชอบอะไรงี้อันนี้ส่วนหมายเลขห้าก็ชอบเลยชอบเลยเพราะว่าแบบผีไทยๆดีอะแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยจะชอบตรงมงกุฎข้างหลังเหมือนกับว่ามันดึงดูดสายตาไปมงกุฎข้างหลังหน่อยแต่ว่าพวกชุดพวกอะไรเงี้ยชอบชอบตามนี้
ตอนนี้เราจะชิงรางวัลอันดับที่สามได้แก่ หมายเลขหนึ่งครับแล้วต่อไปจะชิงรางวัลอันดับที่สองได้แก่ หมายเลขสองครับ คนไม่มี วี ไอ พี ก็ทำได้ และรางวัลชิงชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ มิสออตาวีดิส หมายเลข สามครับ วันนี้ทุกคนสนุกมากเลยนะครับสำหรับใครที่เข้าประกวดในซีซั่นหน้าช่องอื่น ฝากติดตามช่อง ซี อี โอ Miss ดี ที ไอ ทั้งสองช่องเลยนะครับ แล้วสำหรับใครที่ร่วมกิจกรรม The Ultraloween สอง ที่มองหากิจกรรมเรื่องนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว และสำหรับคนที่เล่น Royale High พบกับ The Ultraloween Dress Infinity แต่งตัวฮาโลวีนได้ชิงมูลค่ากว่า สองแสน เพชร ส่งรูปที่ Discord ชื่ออยู่ด้านล่าง หรือส่งผ่านเมลอยู่ในนี้เลยครับ ปิดกิจกรรมพร้อมกันในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้าประกวด ห้า คน และกรรมการออนไลน์ สาม ท่านนะครับ เจอกันใหม่ในซีซั่นหน้า พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ